สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมท Benz E230 นะครับ ของเดิมลูกค้านะครับ เหลือแต่ก้านกุญแจนะครับ รีโมทเก่าหายนะครับ รีโมทเก่าที่เคยใช้งานก็กดได้ไม่ไกลนะครับ กดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ลูกค้าเลยให้ช่างกุญแจไทยติดตั้งกุญแจรีโมทชุดใหม่ให้แทนนะครับ ร้านกุญแจไทยได้เดินระบบกุญแจรีโมทให้ลูกค้าใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เป็นกุญแจรีโมท2ดอกนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบระบบรีโมทให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ล็อกครับ ไฟเลี้ยวกระพริบ1ครั้งนะครับ กดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบใกล้ๆตัวรถนะครับ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ กดล็อกนะครับ มีก้านกุญแจอยู่ด้านข้างนะครับ กัดเขี้ยวกุญแจทำให้ครบทุกอย่างนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งกุญแจรีโมทรถเบนซ์นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 082-616-6655 บริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางนะครับ